สวัสดีนะครับ ทุกคนครับนี่คือหาดสุรินทร์นะครับ นี่ผมให้ทุกคนมาดูทะเลนะพาทุกคนมาเที่ยวทะเลที่หาดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูใกล้ๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ หาดสุรินทร์นะครับ เป็นอีกหาดหนึ่งนะครับ ที่สวยมากๆนะครับ นี่ผมกำลังเดินลงไปที่ชายหาดนะครับ นี่นะครับ น้ำขึ้นนะครับ ทุกคนอันนี้น้ำขึ้นนะครับ ลมแรงสักนิดนึงนะครับ วันนี้ นี่นะพาทุกคนก็ดูคลื่นนะครับ ทุกคนดูคลื่นนะครับ คลื่นจะแรงนะครับคลื่นจะแรงนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวด้วยนะครับมีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำนะครับ แต่ว่าลงไปลึกไม่ได้นะครับ คลื่นแรงมากทุกคนสังเกตที่คลื่นนะครับ แต่ว่าก็ยังใสอยู่นะครับ คลื่นแรงแต่ยังใสอยู่นะครับ ดูฟองนะครับ ฟองฟองของคลื่นทะเลนะครับ ทุกคน โอ้โหคือสีขาวสวยมากนะครับ เนี่ย นักท่องเที่ยวก็เล่นแต่ฝั่งที่ว่าไม่ลึกนะครับ นี่นะครับ นี่คือหาดสุรินทร์นะครับ ไปถึงนู่นแล้วก็จะมีเด็กๆนะครับ เด็กๆมาเตะฟุตบอลด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินช่วงกลางๆนะครับที่ผมให้ดูคลื่นนะครับทุกคน ดูท้องฟ้านะครับ ดูท้องฟ้า ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นเนินเขานะครับนี่ครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ให้ทุกคนที่ไม่เคยมาภูเก็ตนะครับ ได้ชมนะครับ น้ำทะเลสวยๆใสๆนะครับ กับคลื่นทะเลนะครับ ที่ใสสะอาดนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำด้วยนะครับ โอเคนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ